อันยองยองนะคะ สวัสดีทุกคนขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH นะคะ ห่างหายไปนานเลยสำหรับคลิปสุ่มจี้นะคะ เกมเศรษฐีนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีจี้อะไรโดนใจสาวแต่เท่าไหร่นะ แล้วก็เราก็อยู่ในช่วงของการพักการใช้เพชรด้วยเพราะว่าจนนะคะ ช่วงนี้ล้มละลายมาก ล้มละลายตั้งแต่ยีโคก็คือไม่มีปัญญาไปทำใครอีกเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ตัวละครใหม่เข้านะคะ ล้มละลาย tier 1พระอภัยมณีนะคะ skill แบบพี่เจนัทเนาะ skill ใหม่เข้ามาก็ ค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่ายังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ ตัวละครสารไทยประเทศไทยนะคะอะไรอย่างนี้ มาพร้อมกับจี้นะคะเอ้ย จี้แบบเขาเรียกว่าเซตประจำตัวเอง แต่ก็ไม่ใช่ประจำตัวหรอกอาจจะเป็นประจำตัวใช่ปะมันก็เป็นจี้ที่ดีนะคะ ตอนแรกกะว่าจะไม่ทำแล้วแบบเราไปนอนๆนึกดูว่าเอ๊ะจะใส่ คู่กับ จี้อะไรดีแล้วแบบเรานึก combo ได้ก็คิดว่าน่าจะโอเคนะคะ ก็มีอะไรขลุ่ยวิญญาณเนาะขลุ่ยวิญญาณก็แบบซูเปอร์นะคะ มันเป็นอะไร70มั้งถ้าอัพมานะเดี๋ยวไปดูหน้าสมุดละกันเนาะ มี2ตัวมีขลุ่ยกับไอ ที่เป็นผีเสื้อเนาะ เป็นแบบ feel จูนี่จูน่าเวอร์นะ ป้ายบ่อน้ำหรอป้ายบ่อน้ำมัน อดูซูเปอร์นะคะ เวลาก่อสร้าง70พื้นที่โลกมืดนะคะแล้วก็80ยกเว้นค่าผ่านทางนะคะ เมื่อตกเมืองฝั่งตรงข้าม2ครั้งแล้วก็65ย้ายค่าผ่านทางก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นฟ้าเมื่อก่อนนะแต่ว่ามีพื้นที่โลกมืดแต่ว่าพื้นที่โลกมืดคืออะไรโดนยีเดสปูพื้นใหม่ก็คือหายแล้วนะคะ มันโบดอ่ะมันใช่ว่ามันมาช้าไปหน่อยจี้เนี่ยมันควรจะมาตั้งแต่สมัยที่เขาเล่นโลกมืดกันแล้วนะคะมันไม่รอดหรอกฉันว่า ถ้าไปเจอกับพวกปูพื้นที่ด้วยกันนะแต่ถ้าหลังๆมันไม่ค่อยมีตัวปูพื้นที่ก็น่าจะเก่งอยู่จี้อันนี้ ส่วนอีกอันก็จะเป็นขลุ่ยวิญญาณนะคะ แซกโซโฟนอะไรฟลุตเหรอ เมื่อตก นะคะเมื่อฝั่งตรงข้ามใช้การ์ดนางฟ้าจะมีโอกาส 75% สลายนะ ใช้การ์ดนางฟ้าหมายถึงว่า ใช้แบบอะไรก็ได้เลยหรอไม่ต้องรอตกเมืองไม่ต้องรออันนี้หรอขอแค่ฝั่งตรงข้ามใช้ก็มีโอกาส70สลายชอบเป็นความสามารถที่ค่อนข้างเก๋มากน่าทำมาก แล้วก็มีขังฟอง75ด้วยนะคะถ้าเขาตกแลนด์มาร์คเรานอกจากนั้นแล้วนะคะยังมี 65% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงนะคะตอนนี้ก็มากสุดก็65แล้วไม่มีชิ้นไหนที่มากกว่านี้ในเกมแสดงว่ามัน top มากนะคะ ฉันก็เลยว่าทำส่วนใหญ่จี้ที่เราจะทำก็จะมีเอฟเฟกต์อันตรายลอยฟ้านิรเทศนะคะ dimension อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอะไรพวกนี้ฉันค่อนข้างที่จะเก็บแล้วก็กันวีกอีกอันนึง ถ้ามีก็จะเก็บไว้ก่อน เพราะคิดว่าอาจจะได้ใช้ในการแบบผสมเซตต่างๆเนาะ โอเคเอาเป็นว่าเราทำอันนี้นะคะ ส่วนวัตถุดิบนั้นเราต้องไปหาอยู่ไหนละ เนี่ยหรอ น้องหมีนะคะ หา S 5 ชิ้นนะ โดยการเอา A บวกมาแลกก็ 5 5 25 นะคะ แล้วก็เอา 25 มาคูณ 5 ก็จะหา A ทั้งหมดอยู่ที่ 125 ชิ้นนะคะ คือการันตีว่าปิดแน่นอนนะ แต่ว่าจะการันตีกี่เพชรไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นแบบอะไรอ่ะ ไม่ใช่แบบอันนี้ใช่ไหมแบบซื้อเพิ่มเรทใช่ไหม มาดูอัตราสุ่มนะคะ อัตราสุ่มออกอยู่ที่ เท่าไหร่อ่ะ A บวก3เหรอ เมล็ดทานตะวัน เมล็ดทานตะวัน A เหรอ อ๋อ AS ก็น่าจะโอเคนะคะ สุ่มแบบแพ็กเกจ 900 นะคะ ไม่ใช่ 50 อุ๊ย ถ้าเป็นแบบนี้มันค่อนข้างปิดเร็วนะ แล้วก็อันนี้ด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวเราซื้อกี่แพ็คดี ก็ตีไปแพ็คละ 1,000 เหรอ 4 แพ็คไหม 4,000 อ่ะ ซื้อมา 4 แพ็คก่อนละกัน <laughs> เผื่อเราจะดวงดีนะคะทุกคน 1 2 3แล้วก็ 4 นะคะ อ่ะ ซื้อไป 4 ครั้งนะคะ มาดูกันว่า จะได้ กี่ชิ้น ตอนนี้ อ่ะ 45 มาดูว่าได้ A บวกกี่ชิ้นนะคะ ทางตะวันช่ำ <laughs> ทุกที เท่าไหร่อ่ะ 1 2 3 4 4หรอ โอ้ ตอนนี้เราก็ยังขาดอยู่นะคะ เดี๋ยวลองซื้อมาอีกสัก 2,000 ดูนะคะ ว่าจะได้กี่ชิ้น 20 เองหรอ 2 แพ็ค โห ไม่ได้ A เลย เฮ้ย อีก2แพ็คก็ไม่ได้ A เลย ก็ยังขาดอีกนะ ซื้ออีก2 18 ชิ้น A 18 เลยได้ไหม อุ๊ย A 2 เลิศ ตอนนี้เราขาดอีกแค่ 3 ชิ้นเท่านั้น <laughs> จะซื้อ 900 เลยเหรอ ถ้า 900 มันก็จะเป็นกี่รอบ 9 รอบเหรอ แต่ถ้าซื้อ 200 ถ้าเรามีดวงดีเนี่ย เราอาจจะได้เลยก็ได้นะ แต่ฉันว่าก็ซื้อ 9 ไปเลยจบๆ 2 อุ๊ย ได้ A 1 ขาดอีกเท่าไหร่ได้ปะเนี่ย ได้ เป๊ะพอดี โอ้โหเป๊ะเลยเป๊ะเลยเรื่องนี้ <laughs> ซื้อกี่แพ็ค9แพ็คใช่ไหม เรียบร้อยจ้าทุกคนเราก็ไปหาเมล็ดทานตะวันมาแล้วนะคะ ทั้งหมด 25 <laughs> กดไปทั้งหมดเท่าไหร่ 9 แพ็คด้วยกันนะคะ ตกเป็นเงินตกเป็นเพชรอยู่ที่ 8,100 อุ๊ย ก็ถือว่าแอบถูกอยู่นะคะ ประมาณ 7-8 พันมันก็ถือว่าโอเคนะ ใช่ว่าก็มีสักหมื่นฉันคิดว่าน่าจะการันตีเลย เพราะว่าอีเวนต์มัน fix ไว้เลยอะว่าเราได้แน่นอนนะคะใช่ว่ามีงบสัก กี่แพ็คอะ10แพ็คนี่ได้แน่นะคะ เนาะโอเคก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแลกเป็นขลุ่ยวิญญาณนะคะ แล้วก็ไปเติมซูเปอร์ด้วยนั่นเองนะจ๊ะ โอเคก็ไม่มีอะไรละคลิปนี้นะคะ มาทำจี้เพราะว่าอยากได้เกินมันก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะ ไหนใครใช้แล้วก็มาลองคอมเมนต์ดูนะคะว่าใช้ดีไหม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสำหรับ อีเวนต์หน้านะไม่รู้อีเวนต์อะไรนะถ้าจี้โดนใจสาวแต่ก็จะมาทำอีก ส่วนตัวละครนี่น่าจะต้องพักก่อนนะคะ อาจจะไม่ได้ทำตัวละครแบบว่าติดต่อกันเหมือนเมื่อก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปิดตัวละครตำนานอะใช้อะค่อนข้างเยอะมาก 40,000 50,000 เลยนะโอ้ถ้าเราไม่มีสำรองไว้สัก 60,000 70,000 ชาวบ้านฉันก็จะไม่ทำนะคะ เพราะว่ากลัวไม่ปิดเสียดายถ้ามันไม่ปิดนะ โอเคก็เจอกันใหม่อีเวนต์หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็อันยองค่ะทุกคน